คุณผู้ชมครับศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสองสลึงจังหวัดระยองแห่งนี้ครับถือได้ว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่ได้มีการน้อมนำแนวพระราชดำริปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ให้เกิดประโยชน์สุขกับการดำรงชีวิตครับ และตอนนี้ครับคุณผู้ชมผมก็อยู่กับผู้ใหญ่สมศักดิ์ครับซึ่งเป็นผู้นำศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสองสลึงครับสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผู้ใหญ่ครับอยากให้เล่าถึงเรื่องของจุดเริ่มต้นของการสร้างศูนย์แห่งนี้ขึ้นมาครับว่าเกิดขึ้นมาได้อย่างไรครับ
ธรรมชาติทั่วไปนะ ศูนย์เหล่านี้ที่จะเกิดขึ้นมาได้ โดยมากจะยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ทุกศูนย์นี่แหละ ไม่ว่าเกิดกี่ศูนย์หลังหน้าก่อนหลังไม่เป็นไร
ไม่ว่าจะที่นี่หรือที่ไหน
ส่วนใหญ่ <laughs> จะยึดว่า
ครับ
ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงเท่านั้นแหละ
ครับ
และผู้ใหญ่ที่ทำศูนย์อันนี้ขึ้นมาก็เริ่มต้นจากเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
แต่เมื่อก่อนน่ะต้นแบบต้นฉบับไม่มีหรอก มีแต่พระราชดำรัสพระราชดำริ
ครับ
พูดพระองค์ท่านพระราชดำรัสมาแล้ว แต่คนที่จะทำให้ดูไม่มี ต้นแบบหายาก
ครับ
แล้วผู้ใหญ่ที่ทำศูนย์อันนี้ขึ้นมาเริ่มต้นก็ไม่ได้ตั้งใจทำหรอก มันเป็นความอยู่รอดของตัวเองอ่ะ คือคนที่มาทำเรื่องราวแบบนี้ส่วนใหญ่นะ
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีอุปสรรคทั้งนั้น
ก็คือต้องผ่านประสบปัญหาชีวิตต่าง
มีปัญหา ใช่ ไม่มีทางเลือก
ๆครับ
แล้วผู้ใหญ่ก็คือหนึ่งในนั้นแหละไม่มีทางเลือก มันเหลือทางเดียวคือไอ้ทางนี้
ก็คือทางนี้
ไม่เข้าใจว่าเศรษฐกิจพอเพียงมันคืออะไรแต่ไม่มีทางเลือก
ครับ
ผลสุดท้ายมันก็ต้องทำแต่ทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงถ้าไม่มีต้นแบบยาก
ครับ
เพราะผู้ใหญ่ทำมาเรียบร้อยมาแล้ว ไม่รู้อย่างไหนผิดอย่างไหนถูกก็ทำคนเดียว
ก็ทดลองผิดทดลองถูก
เขาเรียกลองผิดลองถูก
ครับ
กว่าจะมาถึงทุกวันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะ แล้วถ้าสมมติไม่มีต้นแบบให้เห็น
ครับ
ไม่มีผู้รู้จริงๆมาเปิดปัญญาเปิดสมองไงยังไงก็ทำไม่ได้
แล้วอย่างตอนนั้นผู้ใหญ่ใช้ใครครับผมที่จะเป็นต้นแบบในการทำน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาให้เกิดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้ได้ครับ
ก็กล้าพูดได้เต็มปากนะ
ครับ
คนที่รู้เศรษฐกิจพอเพียงผมไม่รู้ว่ามีกี่คนนะแต่สำหรับผมมีคนเดียวคืออาจารย์วิวัฒน์สัญญกำธร
ครับ
คนคนนี้เป็นคนจุดประกายให้ผมรู้ว่าเศรษฐกิจพอเพียงมันคืออะไร
ครับ
มันมีความหมายไปอย่างไรเนี่ยคนคนนี้ และเป็นคนเปิดประเด็นคือเรียกในอุโมงค์นี่แหละมันมองไม่เห็นแสงมีแต่ความมืดแต่อาจารย์ยักษ์อาจารย์วิวัฒน์
เหมือนไขกุญแจให้กับเรา ครับ ครับ
เจาะอุโมงค์ให้ทะลุ
ให้เกิดแสงสว่างขึ้นมากับเรา
ใช่พออุโมงค์ทะลุเราก็เดินตามแสงไง
ครับ
ก็เดินตามไปก็ถามไปเดินตามไปก็ถามไป ว่าจะสำเร็จลุล่วงมาได้ไม่ใช่ธรรมดา ลองผิดลองถูกโอ้โหนานพอสมควรเป็น10 ปี
พื้นที่แห่งนี้เมื่อก่อนเป็นอะไรครับ
นา
เป็นที่นา
<laughs> เนี่ยตรงเนี้ยเป็นที่นาไอ้ที่ยืนอยู่เนี่ยมันหนอง
ครับ
ไอ้นู่นมันคลองคือทั้งหมดสรุปแล้วเป็นที่ต่ำทั้งนั้นแหละ
ครับ
ก็ทำนากัน ผู้ใหญ่ก็ทำนาแต่พอทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
เมื่อก่อนคนไม่เข้าใจไง
ครับ
ว่าเศรษฐกิจพอเพียงมันคืออะไรไงพอทำแล้วคนก็มองด้วยสายตาแปลกๆไง
ครับ
ผู้ใหญ่ทำคนก็มองทำตรงนู้นคนก็มองผลสุดท้ายไอ้สายตาแปลกๆก็ทำให้เราคิดว่าเอ๊ะ ถ้าวันนี้ ไอ้คนที่มองเราด้วยสายตาแปลกๆเนี่ยถ้ามันมีทั่วประเทศ
ครับ
เราคือใครเราก็คือตัวประหลาดไง
ครับ
แล้วจะทำยังไงในเมื่อเรารู้ว่าเศรษฐกิจพอเพียงมันมีประโยชน์มันสามารถสำลิดผลได้จริงๆและสามารถทำได้จริงๆปลดหนี้ปลดสินหรือทำมาหากินได้จริงๆเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าคนรอบด้านหรือคนทั่วประเทศมองเราเป็นตัวแปลกๆทำไง
ครับ
ไอ้ที่เขามองเราแปลกๆเพราะเขาไม่รู้นะแต่เรารู้ แล้วเรารู้คนเดียวเขาไม่รู้ไปโทษเขาก็ไม่ได้ ก็มีทางเดียวทำไงถึงจะให้คนเหล่านั้นได้รู้
ครับ
เนี่ยก็เกิดแรงบันดาลใจพอเราทำเป็นสวนสำเร็จเรียบร้อยแล้วแล้วคนเหล่านั้นน่ะ ถ้าเขาไม่รู้ก็เป็นภาระเหมือนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชดำรัสอยู่ทุกวัน
ครับ ครับ
แต่คนเหล่านั้นไม่เข้าใจพระองค์ท่านก็เหนื่อยไง
ครับ
แต่เรารู้แล้วว่าพระราชดำรัสที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชดำรัสออกมาเป็นเรื่องจริง
ครับ การน้อมนำครับแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับให้เกิดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้ได้มีอะไรบ้างครับ
พระราชดำรัสมีอยู่เยอะแยะเป็นร้อยเป็นพันนะพระราชดำรัสทฤษฎีใหม่ที่พระเจ้าอยู่หัวคิดเอาไว้ประพันธ์เอาไว้เยอะแยะหมด
ครับ ครับ
แต่ผู้ใหญ่เลือกไอ้ที่ตัวเองว่าพอจะทำได้
ครับ
ที่มันพอจะ เอามาใส่ในพื้นที่มันเหมาะสมกับตัวเรามันเหมาะสมกับพื้นที่
ครับ
คือเป็นสิ่งที่สามารถว่าถ้าเราทำได้คนรอบข้างมีประโยชน์อย่างเงี้ยเห็นภาพนึกออก
เขาก็จะเห็นเลย
อย่างนี้มันน่าทำไว้
ครับ
อย่างนี้มันน่าทำก็พยายามเลือกพระราชดำรัสที่มันเด่นๆ
ครับ
แต่จริงๆมันเด่นทุกเรื่องไงแต่ที่มันเหมาะสมกับพื้นที่
ครับ ให้เหมาะสมกับพื้นที่ของเรามากที่สุดนะครับอย่างที่เห็นอยู่นี่โอ้โหกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยครับพื้นที่ของผู้ใหญ่นะครับผมถ้าเกิดว่าอย่างบางคนเองที่ชมรายการของเราอยู่เนี่ยมองว่าพื้นที่เล็กๆเนี่ยเขาสามารถทำให้เกิดเป็นเศรษฐกิจพอเพียงได้ไหมครับ
ใช่ ได้หนึ่งไร่ก็ทำได้
1 ไร่ก็ทำได้
เพราะเศรษฐกิจพอเพียงมันไม่ใช่อยู่ว่าที่มากหรือที่น้อย ไม่มีที่ก็ทำได้เพราะพระเจ้าอยู่หัวพระราชดำรัสไปแล้ว
อยู่ที่ว่า ครับ
คือที่ผมได้ตรงนี้ได้จริงๆจากการที่เข้ามาอบรมตรงนี้นะครับ ทาง ผมได้แนวคิดเริ่มแรกเลยเนี่ยผมได้มาจาก การที่ไปอ่านเรื่องของ ท่านหม่อมเจ้าสิทธิพรกฤษฎากรนะครับบิดาแห่งการเกษตรไทยนะครับแผนใหม่ ที่บอกว่า เงินทองเป็นมายาข้าวปลาเป็นของจริงนะครับหลังจากนั้นผมก็มาเรียนรู้เรื่องของ การเข้าฝึกอบรมของลุงผู้ใหญ่สมศักดิ์ที่บ้านสองสลึงนี่นะครับก็มาเรียนรู้เรื่องของ หลักการทรงงานขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่ง เป็นหลักใน 23 ประการขององค์ท่านนะครับ ท่านก็จะบอกว่า 1 ให้ทำทุกอย่างให้ง่ายประหยัดเรียบง่ายนะครับไม่ฟุ้งเฟ้อนะครับคือจากที่เราเคยไปใช้เรื่องของสารเคมีแม้ในเรื่องของการ ในเรื่องของดินเรื่องของต้นไม้เรื่องของการขับไล่แมลง เราไม่ต้องใช้ตรงนั้นเรามาใช้ในเรื่องของธรรมชาติบำบัดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับใช้อินทรีย์วัตถุที่มีในธรรมชาติให้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ
เมื่อปี 2517 วันนั้นได้พูดถึงว่าเราควรปฏิบัติให้พอมีพอกิน พอมีพอกินนี้ก็แปลว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง ถ้าแต่ละคนมีพอมีพอกินก็ใช้ได้ ยิ่งถ้าทางประเทศพอมีพอกินก็ยิ่งดี และประเทศไทยเวลานั้นก็เริ่มจะเป็นไม่พอมีพอกิน บางคนมีมาก บางคนก็ไม่มีเลย พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 4 ธันวาคม 2541
ในสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามการเรียนรู้ในการใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะด้วยการพึ่งพาป่าไม้ดินและน้ำที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสองสลึงกันต่อนะคะและเนื่องด้วยปีนี้เป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุครบ 84 พรรษาทางรายการขอร่วมเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านนะคะด้วยการนำเสนอโครงการพระราชดำริด้านสิ่งแวดล้อมให้ได้ชมกันอย่างต่อเนื่องค่ะ และท้ายนี้หากคุณผู้ชมมีข้อแนะนำหรือติชมรายการนะคะส่งไปรษณียบัตรเข้ามาได้ค่ะที่ตู้ปน23ปนฝดินแดงกรุงเทพ10407นะคะหรือที่ Facebook รายการคนรักโลกวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพบกันใหม่ในวันอังคารหน้าเวลา 16:05 น.ถึง 16:30 น.วันนี้สวัสดีค่ะ
เรารู้สึกว่าเป็นบุญเหลือเกินเกิดมาเราไม่คิดนะเราเกิดมาชาติหนึ่ง จะเกิดมาเป็นลูกท้องไร่ท้องนาอย่างเงี้ยจะเกิดได้ร่วมภาษากับนักปราชญ์ของโลก ที่โลกยกย่องว่านี่แหละคือทฤษฎี ใหม่ที่จะพาให้โลกนี้เจริญแบบใหม่ไม่ใช่เจริญแบบหาเงิน แล้วก็ยิ่งได้เอา สิ่งที่ท่านสอนไว้ เอามาทดลองกับชีวิตตัวเอง เอาไปทดลองขยายไปสู่ลูกศิษย์ ขยายไปสู่คนหมู่มากขึ้นเป็นเรือนแสนก็ยิ่งรู้สึกว่าเกิดมาชาตินี้ได้เอาละเราเป็นคนบุญน้อย เราได้สร้างบุญเพิ่มขนาดนี้ ก็คุ้มและที่เกิดมาชาติหนึ่งก็เลยเพียรพยายามจะสร้างต่อไปเท่าที่ จะมีกำลังปัญญาอยู่น้อยมีกำลังกายอยู่น้อยมีกำลังทรัพย์อยู่แค่นี้ก็จะเพียรทำอย่างเต็มกำลังนี่แหละ